Flywoo Nano Firefly ตัวเล็กโดรนจิ๋วจากค่าย Flywoo ตัวนี้นะครับผมที่พรีเมียมของสายจิ๋วตัวนี้จะเป็นยังไงนั้นกับตูนปิกแรงๆแบบนี้กับที่สุดของความมัน คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Firefly นะครับผมซึ่งตัวนี้ครับ Flywoo ออกแบบมานะครับผมให้เป็นโดรน racing นะครับผมตัวจิ๋วตัวแรงนะครับผมจะเล่นในเรื่องของฟรีสไตล์หรือเล่นความเร็วนะครับผมองศา CG ที่ให้มาบอกเลยครับว่าสุดแน่นอนแล้วครับผมและเจ้าตัวนี้นะครับผมไม่ธรรมดาครับเพราะของที่ให้มามอเตอร์รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆครับให้มาอย่างจัดเต็มจัดแน่นถึงขั้นเคลมไว้เลยครับว่าดีที่สุดในตลาด ตัวนี้จะเป็นยังไงนั้นนะครับผมคลิปนี้นะครับมีคำตอบอย่างแน่นอน แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับกับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นโดรน racing นะครับผมกับการเริ่มต้นที่ดีแบบนี้ครับอยากให้เพื่อนๆครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดรูปกระดิ่งและกด on ครับใครที่เล่น TikTok นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับผมกับ TikTok นะครับผมและคลิปนี้นะครับคำตอบรออยู่แล้วครับกับเจ้า Firefly ตัวนี้ครับจะเด็ดจะเผ็ดยังไง บอกเลยครับผมไปชมกันเลยครับ
See us in the club, we'll be acting real nice. See us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. Wanna see you work your body.
สวัสดีครับ FPVONLY นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัว Firefly นะครับ 2S Nano Baby 20 นั่นเองครับ ซึ่งเป็นโดรนนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะ work เลยทีเดียวครับ เป็นโดรนไซส์เล็กครับผมใช้ใบ 2 นิ้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับผมเจ้า Flywoo นะครับผมบริษัท Flywoo นะครับเคลมเลยครับว่าเป็นโดรนตัวนึงนะครับที่ให้ของและอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์นะครับผม FC ESC ต่างๆ ที่ยัดมาให้นะครับผมค่อนข้างที่จะ perfect เลยทีเดียวนะครับผมในกล่องให้อะไรกันมาบ้างครับ เรามาเปิดกล่องกันดูครับผม ให้เจ้าตัว Firefly Nano Baby 20 มาครับผมพระเอกของเราครับ ให้ duct มาให้ด้วยนะครับผมซึ่ง duct ตัวนี้เอาไว้กันชนครับผม ให้ชุดน็อต bumper นะครับผมรวมไปถึงนะฮะสกรูต่างๆนะครับผมตัวคั่นกล้องนะครับผมตรงนี้นะครับผมนี่ที่ให้มานะครับผมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับใบให้มา 2 ชุดนะครับผมให้มอเตอร์ direction มาด้วยครับผมให้เทปผ้าพันนะครับผมเจ้าตัวสายมอเตอร์นะครับกับเฟรมมาด้วยครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้เปิดกล่องดูนะครับว่าเจ้าตัว Firefly นะครับผมเจ้า Flywoo นะครับผมให้อะไรมาบ้างนะครับตัวนี้นะครับผมก็ให้มานะครับอย่างจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผมและที่สำคัญครับเจ้าตัว Flywoo ตัวนี้นะครับผมไม่ธรรมดาแน่นอนครับถ้าเกิดทุกท่านนะครับผมได้รู้นะครับผมว่าสเปคของเขาเป็นยังไงแต่ก่อนไปดูนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับผม มาดูลักษณะทางกายภาพกันก่อนนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เด็ดยังไงนะครับผมไปชมกันเลยครับ
ครับต่อจากนี้ไปนะครับเรามาดูลักษณะทางกายภาพนะครับของเจ้าตัว Firefly Nano Baby นะครับ20 ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับใช้ใบ 20 นะครับผมใบ 20 นะครับที่ให้มาในกล่องนะครับผมเป็นใบ 2 เบสนะครับผมจะเห็นได้ว่าการออกแบบของเขานะครับเป็นตูนปิกนะครับผมซึ่งเป็นทรงนะครับที่ CG อยู่ตรงกลางเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นความคล่องแคล่วว่องไวนะครับตัวนี้นะครับมาเต็มๆแน่นอนนะครับผมตรงนี้นะครับผม wheel base เห็นไหมครับเฉียงกันนะครับผมจะพอดีกันทั้งหมดนะครับแล้วก็เฟรมที่ใช้นะครับที่ใช้ทำนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นผืนเดียวกันทั้งหมดนะครับเวลาที่บินนะครับแล้วตกกระแทกเนี่ยจะมีการถ่ายน้ำหนักได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการสั่นคลอนของเฟรมนี่ค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวครับเจ้าตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเด็ดเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับเจ้าตัวมอเตอร์นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงครับจะเห็นเลยครับว่าโลโบตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะเล็กเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่สูงมากนะครับเพราะนี้นะครับทาง Flywoo เขาเคลมไว้เลยครับว่าตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นเทพของเจ้าตัวเล็กเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เจ้าโดรนตัวนี้นะครับทำให้การบินนะครับผมค่อนข้างที่จะ smooth นะครับหรือการทำ power loop ต่างๆการหมุนการตีลังกาต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้นะครับผมจะเป็นส่วนนะครับผมของเจ้า 3D Print นะครับเขาจะพยายามปริ้นนะครับผมตรงนี้นะครับเพื่อตัดน้ำหนักออกนะครับแล้วก็ยึดลงกับฐานเลยทีเดียวนะครับผมจะสังเกตได้เลยนะครับว่าตรงนี้นะครับผมนะฮะมีตัวไขกล้องเล็กด้วยนะครับผมมันใครที่มีกล้องนะครับเล็กนะครับผมสามารถติดตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว RunCam Thumb นะครับผมหรือจะเป็น Cadex นะครับผมในส่วนของ Peanut นะครับผมก็ใช้ได้เช่นกันครับผมความเล็กของเขาครับเท่ากับฝ่ามือเองครับดูนะครับผมฮะฝ่ามือยังใหญ่กว่าเลยครับสามารถซ่อนได้เลยนะครับผมถ้าเกิดใครเห็นนะครับเห็นไหมครับสามารถปิดมิดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับพกพาไปไหนค่อนข้างที่จะสะดวกเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ ใช้ USB ธรรมดานะครับผมนี่ครับ Micro USB นะครับสามารถเสียบต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ตรงนี้นะครับผมกล้องที่ใช้นะครับผมก็สวยงามนะครับเก็บได้รายละเอียดได้ดีนะครับเวลาชนนะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่จะเกิดปัญหานะครับจะมี 3D Print นะครับมาปกป้องไว้ก่อนครับตรงนี้สำคัญเลยทีเดียวนะครับผมและนี่แหละครับก็คือเจ้าตัว Firefly Nano Baby 20 นะครับผมเอาละครับมาถึงตรงนี้ครับเราจะมาดูสเปคกันนิดนึงครับว่าเจ้าตัว Firefly Nano Baby 20 นะครับให้อะไรกับเรามาบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีน้ำหนักเพียง 33.8 กรัมเท่านั้นครับไม่รวมแบตเตอรี่นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเบามากๆนะครับซึ่ง FC and ESC นะครับใช้ Goku นะครับผม F405 นะครับ 2S นะครับผม 12 แอมป์นะครับเป็น AOI นะครับผมตัวนี้ทะลุทะลวงแน่นอนนะครับเฟรมนะครับเป็นเจ้าตัวของ Firefly 2S Nano Baby 20 นี่แหละครับผมส่วนมอเตอร์นะครับใช้โลโบนะครับผม 1002 นะครับผม 15,500 kV ครับผมบอกได้เลยครับว่าจี๊ดจ๊าดสมคำเล่าลือแน่นอนครับผมใบนะครับของ Gemfan นะครับ2015นะครับผมเป็นใบ2เบสนะครับผมแล้วก็ vtx นะครับผมตัวนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าเขาให้มาแบบทะลุทะลวงมากนะครับผมคือ 450 มิลลิวัตต์นะครับผมเป็นเจ้า vtx 625 V2 นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็น Nano vtx เลยทีเดียวนะครับผมพัฒนาต่อเนื่องนะครับผมส่วนกล้องนะครับเป็นกล้องของ Flywoo เองครับ 1.2 นะครับใช้ไฟแค่ 1S นะครับโดยเป็นกล้อง Nano นะครับเวอร์ชัน2แล้วครับไม่น่าเชื่อครับว่าเขาจะทำกล้องเองแล้วนะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับที่อยากจะบอกนะครับก็คือเจ้าตัวมอเตอร์นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่สมบูรณ์แบบมากครับสำหรับการใช้ใบ 2 นิ้วครับให้ประสิทธิภาพนะครับในการเวลาบินนะครับได้ smooth ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับรับแบตเตอรี่นะครับได้ถึง 2S เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับไฮไลท์ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น Thumb Pro นะครับผมหรือ Peanut Go To นะครับผมหรือตั้มนะครับผมก็สามารถติดกล้องตัวนี้ได้ครับในตระกูลเล็กทั้งหมดนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือประสิทธิภาพนะครับผม Specification ของเขานะครับที่ให้มาอย่างจัดเต็มของเจ้าตัวนี้ครับ
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้รู้แล้วนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้นะครับลักษณะทางกายภาพนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับมาถึงตรงนี้นะครับเราจะต้องมาดูคลิปนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับจะให้ปีเตอร์สติ๊กร้อยนะครับผมได้ยัดได้ใส่ได้จัดกันเต็มๆเลยครับว่าเจ้าตัว Flywoo Firefly ตัวนี้นะครับซึ่งรับถึง 2S นะครับจะบดขยี้จะแรงยังไง ซึ่งก่อนหน้านี้ครับเราได้ทำการขายไปบางส่วนแล้วครับซึ่งบอกได้เลยครับว่าลูกค้าบอกว่าโอ้โหชอบถึงความแรงของมันมากคลิปนี้นะครับผมมาดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะดุจะเด็ดจะเผ็ดมันยังไงครับให้ปีเตอร์การันตีครับผมไปชมกันเลยครับ
Bottom like this,
Keeping you warm, I got the right. I got the right. Keeping you warm, I got the right. I got the right. Keeping you warm, I got the right. I got the right. Keeping you warm, I got the
You're listening to DJ
I got the right. I got the right. Keeping you warm. I got the right. I got the right. Keeping you warm. I got the right. I got the right. Keeping you warm. I
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับบอกได้เลยครับว่ามันมากๆนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่าประสิทธิภาพของมันนะครับผมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับจะหลบหลีกแหวกนะครับผมรวมไปถึงนะครับจะเป็นฟรีสไตล์จะเป็น racing ตอบโจทย์ได้หมดครับใครนะครับผมที่อยากจะได้โดรนเล็กๆแบบนี้บินในบ้านบินนอกบ้านได้นะครับผมตัวนี้เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยครับผมเห็นไหมครับว่าคลิปดีๆแบบนี้นะครับยังจะมีต่อเรื่อยๆนะครับผมแต่อยากให้เพื่อนๆครับช่วยกดติดตามนะครับกด Subscribe กดลูกกระดิ่งและกด all นะครับผมเพื่อจะไม่พลาดกับคลิปดีๆการรีวิวดีๆแบบนี้นะครับของสาย FPV นะครับผมเราได้ขนมากันหมดเลยครับใครที่เป็นเพื่อนนะครับใน TikTok นะครับผมยังไงก็แล้วแต่นี่ครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมทักกันเข้ามาใครมีคอมเมนต์มีปัญหาอะไรนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนบอกมาส่วนใครนะครับที่ยังไม่เป็นเพื่อนใน TikTok ครับยังไงก็ช่วยกดเป็นเพื่อนกันเข้ามาหน่อยนะครับผมเพื่อเราจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ